เธอมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เธอสงัดจากกาม นี่ไง สงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌาน มีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ คือจิตวิเวกนี่มันมีกายวิเวก กายคือสัมผัสภายนอก แล้วมันก็วิเวกมันสงบเพราะมันรู้ทันและมีพลังของจิตมีพลังปัญญาไม่มีนิวรณ์ห้า กับ นิวรณ์ไม่ถึงห้าหรอกกายข้างนอกก็นิวรณ์กามกับปฏิฆะ ทีนมิทธะอุทธัจจะอะไรก็ถือว่าภายใน นะมีปิติสุขเกิดแต่วิเวกอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นจรณะ ของเธอประการหนึ่ง เป็นความประพฤติเป็นจรณะเป็นสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติเป็นความเป็นเป็นเป็นการปฏิบัติที่จะละนิวรณ์ห้า นะเพราะฉะนั้นต้องมีกามต้องเรียนกามเป็นลำดับ ดูกระอปทะอีกประการหนึ่งภิกษุบรรลุทุติยฌานนี่บรรลุ ฌานที่หนึ่งแล้ว ต่อมาบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสเห็นจิตในภายใน ตอนนี้เข้าไปหาในแล้ว เมื่อตอนฌานที่หนึ่งนั้นมีภายนอก เห็นกิเลสภายนอก ที่สัมผัสสัมพันธ์อยู่แล้วก็ล้างกิเลสภายนอกเพราะฉะนั้นเพื่อล้างกิเลสภายนอกได้จิตก็จะขึ้นเป็นฌานที่สอง มีความผ่องใสจากที่สัมผัสภายนอกผ่องใสแล้ว เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบไปคำว่าวิตกวิจารนี่ก็เป็น รูปนาม เป็นสองสภาวะที่คุณจะต้องรู้อาการที่มันเกิดและพฤติกรรมของมันมี ตรรกะหมายความว่ามันเริ่มดำริขึ้นมา พฤติกรรมของอาการจิต ตรรกะ เป็นตัวหนึ่งลักษณะลักษณะ static จาระวิจาระเป็นลักษณะ dynamic เป็นคู่คู่หนึ่งของ เทวธรรม คุณก็จะรู้ นะ วิตกวิจารสงบไป ก็หมายความคุณจัดการกับวิตกวิจารที่มันมีกิเลสเข้าไปร่วมในจิตวิตกมาเห็นกามวิตกลดกามวิตกก็เห็นแล้วกามวิตกมาหายไปแม้พฤติกรรมของจิตของเราอยู่เป็นจรณะหรือเป็นจาระหรือเป็นวจระ นะเป็น กามาวจรข้างนอกอยู่ ในกามาวจรคุณก็ไม่มีกิเลสนี่อยู่ ได้แล้ว ทำได้แล้วเพราะสงบ นะวิตกวิจารก็สงบ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารนี่เป็นฌานที่มันจะขึ้นฌานสอง ฌานหนึ่งคุณก็จะต้องวิตกวิจารต้องพิจารณาแล้วคุณก็ต้องละมีสังกัปปะเจ็ด รู้จักตักกะวิตกะสังกัปปะอะไรแล้วทำให้เห็นพฤติกรรมของจิตนี้ จนเป็นพฤติกรรมที่เป็นจาระ ที่สะอาดจากกิเลสแล้ว นะพอมาฌานสองก็มีปิติสุขเกิดแต่สมาธิอยู่จิตก็จะดีขึ้นตั้งมั่นขึ้นสะสมความตั้งมั่นขึ้นมา แม้ข้อนี้ก็เป็นจรณะ ของเธอประการหนึ่ง คือสรุปก่อนนะไม่ใช่สรุปอธิบายย้อน อภัทถะมาเถียงกับพระพุทธเจ้า ว่าเขานี่แหละรู้จักจรณะวิชาจรณะสัมปันโนเป็นพระเวทเขาเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของ อะไรโปครสาติ
ติ ครับ
อย่างเก่งเลยเขารู้หมดแล้วพระเวทพวกนี้ จรณะสิบห้าวิชาแปดอะไรเขารู้หมด พระพุทธเจ้าก็ไล่ไปเรื่อยๆจี้ไปเรื่อยๆว่า ไอ้รู้นะรู้จริงมีจริงเป็นจริงหรือเปล่านะก็ไล่มาเพราะฉะนั้นถ้าผู้มีจรณะมีพฤติกรรมเนี่ยมันจะต้องผ่านตรงนี้ทำได้แล้วเป็นสมาธิประพฤติได้สมาธิมันต้องเป็นฌานหนึ่งฌานสองนี่กำลังเริ่มฌานสอง นะแม้ข้อนี้ก็เป็นจรณะของเธอประการหนึ่งดูกระปัฏฐะอีกประการหนึ่งภิกษุมีอุเบกขา นี่ไปถึงสี่เลยนะ เอาเป็นสาม อุเบกขาจะเข้ามาใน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 ฌานที่สาม มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย นามกายก็คือเข้ามาหาจิต แข็งแรงในด้านจิต ด้านนอกสัมผัสแล้วจิตแข็งแรงหมายความว่าจิต อยู่เหนือข้างนอก ไม่ใช่หลับตาไม่ใช่หนีแต่มี อุตรจิตมีโลกุตระอยู่เหนือนอกสุขได้นามกายเพราะฉะนั้นมันก็จะสบายขึ้นได้นามกายเป็นฌานที่สามเนี่ย เพราะปิติ สิ้นไปเพราะว่าอุปกิเลสในนะแต่พอได้พบ คุณธรรมหรือว่าได้ภูมิธรรมระดับฌานสองก็ดีใจมีปิติ พอตอนนี้มันได้มันชักชินชา ไม่ต้องไปดับมันมันก็จะชินชาจะลดความปิติยินดี ยิ่งคุณรู้โดยคำสอนเลยว่าคุณจะไปฟูฟองอยู่กับความยินดีทำไมล่ะคุณได้ก็ได้ทำให้มันแข็งแรงกันแล้วกัน ปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขาก็หมายความว่ามันเฉยลงเรื่อยๆว่างลงเรื่อยๆมีสติอยู่เป็นสุข เพราะจริงๆแล้วแปลให้ฟังแล้วว่าสุขมันคือว่างและดี สุขะ แม้ข้อนี้ก็เป็นจรณะของเธอประการหนึ่งดูกระอัมปทะอีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุจตุตถฌาน ตอนนี้ฌานสี่เลยไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ดับสุขดับทุกข์หมด แม่ประเด็นดับสุขดับทุกข์เนี่ยเดี๋ยวนี้เฟื่อ ศาสนาพุทธมันเพี้ยนมันไม่รู้แล้ว ยังไม่เข้าใจว่าศาสนาพุทธดับทั้งสุขทั้งทุกข์นะ ไม่เข้าใจอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าสุขคืออะไรสุข มันยังเป็นโลกี พุทธไม่มีสุขไม่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ นี่เป็นฌานนี่ดับสุขดับทุกข์นี่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะไปชัดเจนนะ ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ หมายความว่าสุขทุกข์ภายนอกโสมนัสโทมนัสภายในก็สามารถดับทั้งนอกดับทั้งกิเลสที่เป็นโสมนัสโทมนัสภายในขึ้นมาอีกที่ทำมาปฏิบัติมาแล้วเรื่อยๆเลยว่าก่อนได้ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ มีความเสวยอุเบกขา หมดสุขหมดทุกข์ เพราะเหตุแห่งสุขแห่งทุกข์ไม่มี มันเป็น ปริสุทธาประโยชน์ตามุตุกัมมัญญา แม้ข้อนี้ก็เป็นจรณะของเธอประการหนึ่งดูกระอัมปตะแม้นี้แหละคือจรณะนั้น คือการประพฤติอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างที่ว่าท่านก็สรุปมา ดูภิกษุนั้นย่อมโน้มน้อมจิตไป นะเมื่อผู้ใดสามารถที่ทำให้จิตมัน ไม่มีนิวรณ์นี้ได้แล้วจิตก็จะ ภิกษุนั้นย่อมโน้มน้อมจิตไป
ศาสนา
จิตโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราไปดัดหรือไปบังคับให้จิตมันไป แต่จิตเราจะ มีลักษณะมีทิศทางทิศทางโน้มไปสู่ปัญญา ทิศทางจิตไปเพื่อญาณทัศนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้ปัญญาเนี่ยให้ยิ่ง ญาณทัศนะ ทำให้ญาณหรือให้ปัญญาหรือให้ความรู้มันยิ่ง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 เจริญขึ้น เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า กายของเรานี้แล มีรูป ประกอบด้วย มหาภูตสี่ ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม เกิดแต่มารดาบิดา เติบโตขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด ไม่ได้บอกว่าเติบโตได้เนื้อแพะเนื้อ ไก่สุกรหรือน้ำเนื้อม้าเนื้อช้างเนื้อโคไม่มี นะเติบโตด้วยข้าวสุกขนมสด มังสวิรัติทางนั้น นะข้าวสุกขนมสดแม้แต่ขนมสดก็ไม่ใส่ไข่